อยากฟันขาวแบบไม่ต้องฟอกสีฟันก็จะเป็นเหมือนเคสนี้ค่ะ คือการทำวีเนียร์เคสนี้นอกจากเราจะได้ความขาวที่ขาวขึ้นนะคะ ก็ยังสามารถแก้ตัวซอนเกตอนแรกได้ด้วย จากรอยยิ้มแบบนี้ก็มาสวยงามแบบนี้เลย เคสนี้ก็ทำ smile makeover นะคะ คือทำเซรามิกวีเนียร์ไปทั้งหมด 6 ซี่ค่ะแอบกระซิบว่าตอนนี้มีโปรรีวิวของ toothluck ด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าโอเคเซรามิกวีเนียร์ราคาจะสูงไปก็อาจจะขยับลงมาเป็นคอมโพสิตวีเนียร์ค่ะ เอาตัวอย่างเคสนี้ให้ดูนะคะ เคสนี้เขาไม่ได้อยากให้ขาวขึ้นค่ะ แต่เป็นลักษณะอยากให้ปิดช่องฟันห่างบริเวณสี่ซี่หน้าเนี่ยของคนไข้ก็คือห่างทุกช่องเลย หลังจากทำคอมโพสิตวีเนียร์เสร็จนะคะ ก็จะชิดสวยงามแบบนี้ อันนี้ก็เอามาให้ดูใกล้ๆนะคะ ก็คือวีเนียร์เนี่ยนอกจากจะช่วยในเรื่องความขาวขึ้นได้แล้วก็ยังจะช่วยในเรื่องของรูปร่างแล้วก็ช่องห่างได้อีกด้วยนะคะ เคสนี้ก็เป็นเคสของนัทเองนะคะ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ จากห่างๆแบบนี้ก็จะมาสวยงามแบบนี้เลย ก็ถ้าเกิดใครมีปัญหาฟันห่างนะคะ หรือว่าฟันหน้าสีไม่สวยเนี่ยอยากให้ขาวขึ้นแต่ไม่อยากฟอกสีฟันก็แนะนำไปปรึกษาทันตแพทย์ทำวีเนียร์กันนะคะ และถ้าใครอยากมาทำที่ toothluck ก็ยินดีค่ะ สามารถมาได้ทั้งสองสาขาเลยนะคะ สาขาขอนแก่นปากซอยรอบ8สาขากรุงเทพนนท์ติด MRT ย่านติวานนท์ทางออก 3 แนะนำทำนัดปรึกษาก่อนนะคะ ช่องทาง TikTok คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เหมือนเดิมค่ะ ส่วนช่องทางอื่นๆจะแปะช่องทางการติดต่อไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ นี่ก็ไปแล้วนะคะ ฟันมีปัญหามาปรึกษาที่ toothluck กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ